เลยครับ
อ่าหันมาโอเค
นี่เลย
นี่นี่คือด้านเป่า ก็สลับด้านออก อ่า อ่าช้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 า
ง่ายๆเลยครับนี่ตรงที่ช่องใส่แบตนะครับ
อ๋อนี่นะใช้แบตแบบนี้แล้วก็ใส่แบตจากตรงนี้นะ
อ่า ตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับน้องเล็กสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้อยู่กับแบรนด์เดลินะครับผมเดี๋ยวพี่ดนัยพามาดูสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ใช่ไหมน้องเล็ก
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับผมเป็น new item นะครับเป็น
โอเค เป็น อะไรอะไรเอ่ย
เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายครับผม
เครื่องดูดฝุ่นไร้สายพี่น้องครับไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะมันทีเด็ดมันคืออะไรรู้ไหมครับ มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ไม่ต้องเสียบชาร์จไม่ต้องเสียบไฟอ่าใช่ไหมน้องเล็ก
ใช่ครับผม ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ครับผม
มันเป็นแบบยังไง อธิบายให้พี่น้องฟังหน่อย
เป็นไร้สายนะครับผมใช้แบตเตอรี่นะครับผม
อ่า
ง่ายๆเลยครับ นี่ตรงที่ช่องใส่แบตนะครับ
ช้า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  อ๋อนี่นะใช้แบตแบบนี้แล้วก็ใส่แบตจากตรงนี้นะ
อ่า ตรงนี้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับรุ่นนี้ก็คือรุ่นอะไรครับน้องเล็ก
ตัวนี้รุ่นนะคะผม ดีซี
อ่า
แปดสองห้า แซด นะครับผม
ดี ซีแปดสองห้า แซด
อ่า ตัวนี้เป็นราคาตัวเปล่าครับ
ราคาตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่
ราคาเบาๆไม่รวมครับผม
อ่า
ราคาแบตเราก็เบามากครับ
อ่าตัวนี้ก็คือเน้นใช้กับอะไรครับที่ไหน
ตัวนี้ใช้สำหรับงานในบ้านหรือว่าออฟฟิศเล็กๆครับผมได้สะดวกเลยครับใช่ครับผม
อ่า พ่อบ้านแม่บ้านนะที่ต้องการดูดทำความสะอาดบ้านหรือออฟฟิศเล็กๆเนี่ยเพราะว่าแนะนำได้เลยเพราะว่าราคามันไม่แรงราคามันเท่าไหร่ครับน้องเล็ก
อ่าราคาเบาๆเลยครับ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของ HARDWAREHOUSE นะครับผมเราขายอยู่ที่
อ่า อ่า
หนึ่งพัน
อ่า
หกร้อยสิบหก บาทเท่านั้นเองครับใช่ครับผม
สิบหกบาทโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะฮะทำไมที่นายอยากพามาดูเพราะเพราะว่ามันเจ๋งตรงที่มันสามารถดูดน้ำได้ด้วย
อ่า ดูดน้ำได้ดูดแห้งดูดเปียกนะครับผม
ดูดน้ำได้
และเราก็ยังเป่าได้ด้วยนะครับ
อ๋อ เป่าได้ด้วยล้างรถอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าเป่าอะไรเล็กๆน้อยๆได้
ใช่ครับ ใช่ครับล้างรถงานใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับอ่ะเชิญเลย
อุปกรณ์นะครับผม มาดูกันเลย
อ่าเปิดเข้ามานะ
นี่ครับ
มันก็จะมีอ่ามีสายให้นะครับ
อืม มีสาย
มีสายให้หนึ่งชุดนะความยาวสายนี่น่าจะ
ประมาณ
ตัวนี้สามเมตร
สามเมตรประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณสามเมตรความยาวสายประมาณสามเมตรนะครับ
อืม มี
แล้วก็มีตัวนี้กันกันฝุ่นให้
ถุง อ่า แล้วก็มี
ตัวนี้เป็นถุงกรองถุงถุงเก็บฝุ่นนะอ่า
ถุงเก็บฝุ่นใช่ครับ และเราก็ยังมีล้อนะครับ มีล้อให้นะครับเสียบได้ง่ายๆเลย
ล้อมีล้อให้แต่ว่าล้อนี่ก็คือเสียบไปแล้วคือล็อกเลยนะถอดไม่ได้นะ
ใช่ครับผม
อ่า แล้วตรงหัวมีมีสองให้ให้สองแบบ
นี่ ใช่ครับ
มีหัวอ่าดูดเล็กเอ่อเป่าเล็กกับดูดใหญ่แบบนี้นะพี่น้อง
อ่า นี่เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราเราเรามาทดลองกันดีกว่าน้องเล็กอ่าว่าเป็นยังไง
ตัวนี้ ตัวนี้ถามว่าทำไมถึงดูดเปียกได้นี่นะครับ มันมีลูกลอยนะครับผม
อ่า อ่า
มีลูกลอย
นี่นะมีลูกลอย
อ่า เวลาเรา เราดูดเปียกนะครับผม
อ่า
เราก็ไม่ต้องใส่ถุงนี้ อ่า ถุงนี้ออก
โอเค
อ่า
ก็คือเออใช่พ่อบ้านแม่บ้านหลายๆคนอาจจะไม่รู้ตัวนี้ถุงตัวนี้มันคือถุงเก็บฝุ่นนะ
ใช่ครับ
นี่คือถุงเก็บฝุ่นนะเวลาเอ่อเราใช้ในการดูดก็คือเอาตัวนี้ใส่ข้างในเข้าไปอ่าฮะแต่ถ้าเราดูดดูดน้ำต้องไม่ใส่ถุงนี้นะ
ใช่ครับ
อ่าจะได้แบบเป็นโลหะ
ถุงนี้เรามีแยกขายนะครับผมมีแยกขายทั่วไป
มีแยกขายด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะตัวนี้ก็ใช้ได้หลายครั้งเนาะน้องเล็กโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองมาประกอบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ล็อกง่ายๆนะพี่น้องเนี่ย
ง่ายๆเลยครับ
แค่ดูสลักนั้นเนี่ยดูสลักด้านนี้ให้มันตรงกับตัวตะขอ อ่ามันก็จะล็อกลงรูรูนี้อ่ารูนี้อ่าหมุนนิดนึงน้องเล็ก โอเค นี่ครับ
อ่า เสียบง่ายๆเลยครับ
อ่า แล้วก็ด้านนี้คือด้านดูด
อ่า นี่เลยอันนี้คือดูดนะครับผม
อ่า ด้านดูดอ่าเราก็เปิดสวิตช์ นี่คือการดูดนะพี่น้อง โอ้
อ่าแล้วแต่ลูกค้าจะชอบหัวแบบไหนนะครับผม
ใช้ได้ อ่าแล้วก็ใส่หัวได้แล้วแล้วแต่เราจะใส่หัวแบบไหน
อ่าใส่ได้ ใช่ครับ
อ่าหรือว่าเป็นหัวยาวก็ใส่ได้
ตัวนี้เป็นเราคิดเป็นโวลต์นะครับผมตัวนี้ยี่สิบโวลต์ครับผม
อ่าโวลต์เท่าไหร่ครับ อ่ายี่สิบโวลต์ก็คือแบตเตอรี่ยี่สิบโวลต์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความจุก็คือยี่สิบลิตรเหมือนกัน
ใช่ครับผมยี่สิบโวลต์ยี่สิบลิตรครับ
อ่าดูได้ยี่สิบลิตร อ่าโอเค
แล้วเวลาลูกค้าจะเป่านะครับผมง่ายๆเลยครับ สลับ
ถ้าจะเป่าก็สลับ
อ่า สลับด้านอย่างนี้เลยครับ
อ่าหันมาโอเค
นี่เลย
นี่นี่คือด้านเป่า ก็สลับด้านออก อ่า นี่คือการเป่า อ่านี่นะถ้าเป่านะก็ประมาณนี้ก็จะความแรงก็พอได้นะ
พอได้ครับ งานในออฟฟิศพ่อบ้านแม่บ้านครับผม
อ่า อ่าใช้ได้เลย
ได้อยู่
กระทัดรัดและก็แบบว่าดูดี น่าใช้และราคามันไม่แรงนะครับพี่น้อง
ไม่แรงครับผม ที่สำคัญราคาแบตเตอรี่แท่นชาร์จเขาไม่แรงด้วยนะครับผมเรามีแยกขายใช่ครับ
อ๋อราคาไม่แรงด้วย เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้แถมแบตเตอรี่เนาะเราต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม
ใช่ครับไม่ได้แถมใช่ครับ
ตัวนี้ถ้าซื้อแบตเตอรี่ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องเล็ก
เรามาดูเรามาดูราคาแบตเตอรี่กันเลยครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวดูแบตเตอรี่ก่อน โอเค
นี่ครับผมเรามีให้ลูกค้าเลือกได้หลายขนาด
นี่ครับแบตเตอรี่
ไม่ว่าจะเป็น สอง แอมป์นะครับ สี่ แอมป์นะครับผม
อ๋อนี่นะ
แล้วก็แท่นชาร์จ มีทั้งแบบชาร์จทีเดียวได้สองก้อน
ก็คือแบตเตอรี่นี่คือใส่ได้ทุกรุ่น
ใช้ได้ทุกรุ่นครับผม
ที่ที่มีขายตรงนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ซื้อแท่นชาร์จไปด้วย
อ่ามีทั้ง
มันก็ราคาแค่ที่สองร้อยกว่าบาทเองพี่น้องสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทแบตเตอรี่ก็ลูกละหกร้อยกว่าเอง
ใช่ราคาเบาๆครับผม
อ่าก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพงครับ
เออ ก็ตีไปกลมๆก็งบประมาณ สองพัน
ประมาณสองพัน สองพันนิดๆนะครับ
อ่าสองพัน ได้เลย
ได้ครับ
ได้ใช้รุ่นนี้แต่ว่าพี่ดนัยว่าชอบมากเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะแล้วก็ ลูกค้ากำลังนิยมหาแบบนี้แต่ว่า แนะนำว่าต้องควรจะใช้ในบ้าน
ใช่ครับผมออฟฟิศเล็กๆใช่ครับ
ใช้ในงานออฟฟิศเล็กๆไม่ต้องแบบงานอุตสาหกรรมหนักอ่าฮะก็คือรุ่นนี้ตอบโจทย์นะ ว้าวน่าสนใจมากน่าสนใจมากและนี่ก็คือสินค้าใหม่นะครับตัวนี้มีทุกสาขาไหมน้องเล็ก
มีทุกสาขาครับ
อ๋อเข้ามาแล้วนะเป็นไอเทมใหม่มีทุกสาขาสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับที่ Hardware House ทุกสาขาหรือว่าถ้าใครอยากสั่งออนไลน์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับก็กดเข้าไปสั่งได้น่าจะครบถ้วนเนาะน้องเล็กเนาะ
ครบถ้วนครับผม
โอเคงั้นวันนี้พี่ดนัยแล้วก็น้องเล็กต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครัับ
บ